สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิดดังๆในภาษาไทย Daily Vlog โอเคอาจจะมี อีกบางคนมาจาก Reddit ไหม ไม่รู้แต่ว่าวันนี้ โพสต์อัปเดตใน Reddit subreddit เรียกว่า Learn Thai เรียนภาษาไทย หลายคนมาอ่านแล้ว คอมเมนต์บางคน กดลิงก์ในอัปเดตแล้วก็มาช่อง ของผมแล้วก็ ขึ้นเป็นซับแล้วก็ ยินดีทุกคนจาก Reddit ด้วย แล้วสำหรับวันนี้ดึกแล้วมากก็วิดีโอวันนี้จะสั้นไม่ยาว คืนนี้ผมกลับไปดู หนัง เก่ามาก คือหนังอะไรนะเรื่องนี้หนังเรื่องนี้ เอ่อ ออกมา ในปี1993รู้ไหมเป็นหนังอะไรมีสัตว์พิเศษ ในหนังนี้ หนังเรื่องนี้ มีสัตว์พิเศษ สัตว์ที่ เมื่อก่อนอยู่ในโลกแต่ว่าตอนนี้ไม่อยู่แล้ว น่าจะต้องรู้เป็น Jurassic Park ใช่ไหมครับ ตอนนี้มี หนัง Jurassic Park น่าจะถึง10หนังแล้วสัก10เรื่องแล้วเยอะแต่ว่าวันนี้อยากกลับไปดูเรื่องแรก อืมสนุกสนุก นะครับแล้วก็วันนี้ไป อ่านหนังสือ Harry Potter อีกครั้งประมาณ38นาที คิดว่าเล่มที่สอง อ่านยากกว่าเล่มที่หนึ่งแน่นอน อืม ส่วนใหญ่ ถึงตอนนี้ผมถึงประมาณหน้า 40ประมาณ40แล้วก็ เขาอยู่ใน โลกมาโกทั้งหมด ถึงตอนนี้ ยังไม่กลับไปโรงเรียนฮอกวอตส์นะครับ ก็คำศัพท์ควรมาจากโลก ของเราใช่ไหมโลกธรรมดา มากกว่าโลกแม่มดพ่อมด แต่ว่ายังมีปัญหาน้อยกับ การเข้าใจก็ยากกว่าเล่มที่หนึ่ง อืม ไม่แน่ใจไม่แน่ใจทำไม แต่ว่าอ่านได้เข้าใจได้แล้วก็อ่านไปเรื่อยๆ ก็อาจจะช่วยผมเข้าใจมากขึ้นมากขึ้น นอกจากอ่านหนังสือผมดู วิดีโอใน YouTube หลายหลายเรื่องน่าจะถึงประมาณ2 ชั่วโมงเพราะว่า ตอนทำตอนเขียนอัปเดตใน Reddit ต้องไปดูวิดีโอก่อนแล้วก็ อะไรนะวิเคราะห์ว่าเข้าใจกี่เปอร์เซ็นต์มีปัญหาอะไรมีอะไรในวิดีโอที่ทำให้ง่ายกว่าหรือ ยากกว่า อืม ก็อยากไปดู วิดีโอสองเรื่องจาก ช่องพิกพิกกับพลอยก็เป็นช่อง มีผู้หญิงหนึ่งคนคนไทยหนึ่งคน ไปเที่ยวก็เป็นเรื่องเที่ยวส่วนใหญ่ แล้วก็อีกหนึ่งอีกสองวิดีโอจากช่อง Point of View เป็นช่อง ไม่ใช่โปรดแต่ ช่องที่ผมชอบดูมาก ส่วนใหญ่เป็นเรื่องประวัติศาสตร์กับข่าวด้วย ข่าวในโลกแล้วก็ดู ข่าววิดีโอ เกี่ยวกับข่าวปัจจุบันปัจจุบันมากเป็นรู ใหญ่ที่เพิ่ง เกิดขึ้นที่กรุงเทพ เกิดขึ้นหรือเกิดลง ก็ เปิดอยู่ เปิด มา นะครับ ก็ อืมน่ากลัว <laughs> นิดหน่อยถ้า ไม่แน่ใจว่ามีคนตายหรือคน บวชไหมจาก ปัญหานี้แต่ว่าน่ากลัวที่คิดถึงว่ากำลังขับรถแล้วก็ พื้น <laughs> จะ ลง ลงไปแล้วก็ เกิดเป็นรูใหญ่มาก ก็น่ากลัวนิดหน่อย โอเคสำหรับวันนี้น่าจะพอแล้วนะครับขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมวันนี้แล้วก็ผมจะเจอกับ คุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ